วันจันทร์ที่ 19 เมษายน 2564 เวลา 10 นาฬิกา นายไพศาล พงษ์นรพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่ 13 และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์รับสัญญาณจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะชั้น 3 อาคาร 99 ปีหม่อมหลวงชูชาติกำภูกรมชลประทานโดยมีดร.ทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานเป็นประธาน ในการนี้ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาได้รายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 13 ที่ผ่านมามีฝนตกกระจายทั่วพื้นที่การบริหารจัดการน้ำช่วงฤดูแล้งเป็นไปตามแผนสำหรับคุณภาพน้ำในแม่น้ำท่าจีนบริเวณคลองจินดาและแม่น้ำแม่กลองอยู่ในเกณฑ์ควบคุมณห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ 20 เมษายน 2564 เวลา 10:30 น.นายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมรับฟังการประชุมผู้บริหารกรมชลประทานครั้งที่ 1 ปี 2564 และการมอบแนวทางการขับเคลื่อนงานชลประทานของอธิบดีกรมชลประทานผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์รับสัญญาณจากห้อง 3009 โดยมีนายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานเป็นประธานซึ่งในที่ประชุมได้มีการติดตามการบริหารงบประมาณปีพ.ศ. 2563 ถึงพ.ศ. 2564 การจัดซื้อจัดจ้างปีงบประมาณพ.ศ. 2564 โครงสร้างและอัตรากำลังและตัวชี้วัดจากนั้นอธิบดีกรมชลประทานได้มอบแนวทางการขับเคลื่อนงานชลประทานทุ่มเททำงานสืบสานพันธกิจสุจริตโปร่งใสภายใต้แนวคิด RID Team เร่งเดินหน้าพัฒนาแหล่งน้ำสร้างความมั่นคงด้านน้ำเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานส่งเสริมการมีส่วนร่วมพร้อมพัฒนาศักยภาพบุคลากรให้มีสมรรถนะสูงและรองอธิบดีแต่ละสายงานมอบแนวทางการปฏิบัติงานซึ่งการประชุมในครั้งนี้เพื่อรับทราบแนวทางการขับเคลื่อนงานชลประทานและการบริหารงานด้านต่างๆของกรมชลประทานณห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ 21 เมษายน 2564 เวลา 11 นาฬิกานายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายดุษฎีพรพระแก้วหัวหน้าฝ่ายบริหารจัดการน้ำนายอำนาจอรุณจิตหัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมเครื่องจักรกลและนายเอกพลมั่นใจหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการเครื่องจักรกลและยานพาหนะร่วมกับนายบรรพตสุธรรมพันธ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารเครื่องจักรกลที่ 6 ลงพื้นที่ติดตามการปฏิบัติการกำจัดผักตบชวาและวัชพืชบริเวณปากคลองประปาและแม่น้ำแม่กลองบริเวณเหนือเขื่อนแม่กลองเพื่อไม่ให้วัชพืชกีดขวางทางน้ำรักษาระบบนิเวศเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการน้ำและดำเนินการตามนโยบายของกรมชลประทานณบริเวณปากคลองประปาและแม่น้ำแม่กลองบริเวณเหนือเขื่อนแม่กลองตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี วันพฤหัสบดีที่ 22 เมษายน 2564 เวลา 10 นาฬิกา นายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายอำนาจอรุณจิต หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมเครื่องจักรกล และนายเอกพลมั่นใจ หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการเครื่องจักรกลและยานพาหนะ ลงพื้นที่บริเวณปากคลองประปาเพื่อติดตามผลการปฏิบัติการกำจัดผักตบชวาและวัชพืช ที่กีดขวางการไหลของน้ำในแม่น้ำแม่กลองบริเวณปากคลองประปาเขื่อนแม่กลองอย่างต่อเนื่อง ตามนโยบายและข้อสั่งการของผู้บริหารกรมชลประทาน โดยได้รับการสนับสนุนเครื่องจักรเครื่องมือจากส่วนบริหารเครื่องจักรกลที่ 6 สำนักเครื่องจักรกล เพื่อให้การดำเนินการในครั้งนี้แล้วเสร็จตามแผนที่วางไว้ณแม่น้ำแม่กลองบริเวณปากคลองประปาตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี วันศุกร์ที่ 23 เมษายน 2564 เวลา 13:30 น.นายไพศาล พงษ์นรพัฒน์รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะทำงาน จัดนิทรรศการงานวันคล้ายวันสถาปนากรมชลประทานครบรอบปีที่ 119 ครั้งที่ 3 ปี 2564 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์รับสัญญาณจากห้องประชุมกรมชลประทานชั้น 3 อาคารอำนวยการกรมชลประทาน กรุงเทพ โดยมีนายทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานเป็นประธาน ซึ่งในที่ประชุมได้มีการนำเสนอรูปแบบการนำเสนอนิทรรศการเสมือนจริง Virtual Exhibition 119 ปีกรมชลประทาน ในด้านต่างๆ แนวทางการพัฒนานิทรรศการ Virtual Exhibition 119 ปี และงบประมาณ เพื่อให้การดำเนินงานจัดนิทรรศการงานวันคล้ายวันสถาปนากรมชลประทานครบรอบปีที่ 119 เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี